จบพิธีท oh, hey, <speaking> ่านสมอง่าต <speaking> ื่นานะฮ่าฮ่าฮ่่าฮ่าฮ่านัาฮ่าฮ่าฮ่าฮดปาก่อฮ่าาฮ่าาฮ่ฮนาฮ่าฮ่ม่าาฮ่าฮ่าฮ่่าฮ่า เป็นการฟอนดงศิลปะที่ดูลาและเบึงสเทือนใจเก้าใจไรเข้าใจสันบึงอานจะกคดได้แบบนี้ชสมเซยนะชมเยเก็สบงเลยตายเลไสมเสมเชยเนาะเอ้ยชาวคนลาต้องสมเสยของลาเด็กบดินเนอะเด็กบดนร์นิดสองเอ้ยอ่าวสินอันนี้ที่ว่าน้ำจิตน้ำใจนะองกนน แขกข้องท่านผู้ชมเนาะเออเนาะที่ว่ามาให้เพิ่นเนาะเออเป็นการแสดงสดๆเนาะสดๆให้ตาให้หนึบแค่เนาะสมเซยเนาะไอ้ส,ส,อเออส,สออมเซยเนาะนี่ก็จะเป็นการแสดงสดเนาะข้องงานน,นักสแสดงศิลปะวรรณคดีเนาะเพื่อได้มาสู่ให้บรรดาดพี่ๆน,น,น้องๆชาวบ้าน อยู่ที่บ้านผู้ซ่อนได้รับส้มกันเนาะเออมี่ก็เป็นความผูความสามารถด้านนึงเนาะที่ว่าเคยเพิเคยเห็นเนะาะมาแสดงโชว์ให้บรรดาแขกได้รับส้มรับเบิ่งกันเนาะแล้วคลิปนี้มร้อนนี้ก็จะได้จบไปที่นี้เนาะอกันนะกครับจักรวาลในการสักษาเวลาท่ายาสู่เป็นเข่าระบบ ปัจจุบันเรื่องรุ yeah. ่มเปิดสากลงเลมแข่งมาร็คอขนาจับภาพบางที่มกาได้กดเสกในพิธีการต่างๆทให้เขางื่นเต้นงอคอยความสิ้งเพลินขับสนาำจากนารูงตาไปาก